สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Menulocky Channel นะครับผม วันนี้ผมจะมาลองให้ดูว่า Force Master สามารถสู้กับมูชินที่อยู่ที่ชั้นแปดของหอคอยมูชินได้อย่างง่ายดายตามที่เขาบอกกันหรือไม่นะครับ ก่อนอื่นสิ่งที่เราต้องรู้ก่อนก็คือมูชินนั้นมีอยู่ทั้งหมดสามร่างนะครับผมก็คือร่างแรกจะเป็นร่างของกังฟูมาสเตอร์นะครับเน้นสู้ระยะประชิดส่วนร่างสองจะเป็นร่างจอมเวทนะครับซึ่งสามารถที่จะไล่ skill ระเบิดทั่วทั้ง map ได้นะครับในส่วนนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกเพิ่มเติมทีหลังว่าถ้าเกิดอาชีพ Force Master ไปเจอร่างนี้จะต้องสู้ยังไง แล้วก็ร่างที่สามก็คือเอาร่างหนึ่งกับร่างที่สองมารวมกัน ก่อนอื่นนะครับ ทุกครั้งที่เราไปถึงชั้นสี่ของหอคอยมูชินนั้น แนะนำให้ซื้อสุราเกาเหลียงนะครับผมนะจากพ่อค้าที่เป็นเผ่าหลินนะครับ ซึ่งอยู่ตรงชั้นที่สี่ตอนที่เราจะสู้กับไอ้เจ้าเจียงฉีนะครับผม ซึ่งมีอยู่สี่อันให้เลือก คุณจะเลือกซื้ออันไหนก็ได้นะครับ ถ้ายิ่งราคาแพงมากเท่าไหร่ก็ยิ่งต้านทาน damage ได้นานขึ้นเท่านั้นนะครับ และ damage ที่ต้านทานได้นั้นก็คือ damage ทั้งหมดนะครับที่ศัตรูจะทำกับเราในระยะเวลาที่มันบอก แล้วหลังจากที่เราซื้อเสร็จแล้วนะครับ พอตอนนี้เราไปเจอกับมูชินเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของร่างแรกนั้นก็ไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ แค่ spam skill เข้าไปมันก็ตายแล้วนะครับ โอเคนะครับ แล้วหลังจากที่จัดการร่างหนึ่งได้แล้วนั้น ให้เราไปที่ตรงจุดสีเขียวๆนะครับ ที่อยู่ตรงบัลลังก์ของมูชินนะครับผม แล้วก็ร่างสองก็จะปรากฏตัวออกมานะครับ ในส่วนของร่างสองนี้ผมแนะนำนะครับว่าไอ้ท่าที่มีชื่อว่าน้ำแข็งระเบิดนี้ไม่ต้องเอาไปนะครับ ซึ่งเป็นท่าที่ทำให้เราพุ่งตัวออกมาจากพื้นได้นะครับ ปกติเนี่ยเราจะสามารถใช้ท่านี้ในการที่จะต่อกรกับเจ้าซามูไรที่อยู่ชั้นเจ็ดได้นะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่า skill ของมูชินนะมันเป็น skill ที่ระเบิดทั่วทั้ง map นะครับทำให้ skill นี้ไม่สามารถหลบได้ ถึงแม้ว่าเราจะลอยฟ้าอยู่นะครับ แล้วตอนระเบิดครั้งที่สามนั้นก็จะทำ damage กับเราอยู่ดี วิธีการหลบนะครับก็คือรอจังหวะระเบิดครั้งที่สามนะครับ ซึ่งเป็นจังหวะที่ระเบิดทั่วทั้ง map นะครับ ให้กด เอส เอส หรือว่ากด Q หรือ E ก็ได้นะครับผมนะ ถ้าเกิดเป็นอาชีพ Force Master เนี่ย มันไม่จำเป็นต้องอยู่ใกล้ๆมูชินก็สามารถที่จะกด Q กับ E ได้นะครับ ซึ่งแตกต่างจากอาชีพอื่นเช่นกังฟูมาสเตอร์นะครับ ที่จำเป็นต้องเข้าไปใกล้ๆตัวซะก่อนถึงจะกด Q กับ E ได้เป็นต้นแล้วในส่วนของสุราให้ใช้จังหวะที่สามนะครับ หลังจากที่จังหวะสองระเบิดไปแล้วนั้นให้กดกินสุราทันทีนะครับผม พอมันระเบิดแล้วเราก็จะสามารถที่จะต้านสถานะได้ แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งนะครับสำหรับ Force Master ที่สามารถหลบ skill นี้ได้อย่างง่ายดายนะครับ นั่นก็คือการเปลี่ยนเป็นน้ำแข็งและกด Tab นะครับผม คุณจะแช่แข็งตัวเองแล้วอยู่ในสถานะที่ต้าน damage ทุกอย่าง แล้วถ้าเกิดมูชินใช้ระเบิดมาเนี่ย เราก็จะได้ฟื้นฟู เอช พี ไปอีกฟรีๆด้วยนะครับ พูดง่ายๆก็คือ Force Master เนี่ยมีวิธีที่ จะหลบ skill ของ mushin ได้เนี่ยอยู่ถึง ห้า วิธีด้วยกันนะหลังจากที่ใช้อันใดอันหนึ่งไปแล้วเนี่ยอันใดอันหนึ่งติด cooldown เนี่ยเราก็สามารถที่จะเลือกมาใช้ตัวเลือกอื่นต่อไปได้นะครับผมแล้วพอเราใช้ครบตัวเลือกทั้งห้าแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะกลับไปใช้อันแรกที่เราใช้ได้อีกพูดง่ายๆก็คืออาชีพ Force Master นั้นเป็นอาชีพที่สามารถต่อกรกับ mushin ได้อย่างง่ายดายในส่วนของอาวุธเนี่ยผมใช้แค่เขี้ยวพยัคฆ์ขั้นที่หนึ่งนะครับก็สามารถสู้กับ mushin ได้สบายเกิดใครมีอาวุธที่แรงกว่าผมนั้นก็จะสามารถจัดการกับ mushin ได้ง่ายดายกว่าเดิม โอเคนะครับผมนะแล้วก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับการลองสู้กับ mushin ชั้นที่แปดนะครับผมนะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะครับที่อยากจะลงชั้นแปดนะครับผมนะมันไม่ยากเลยครับนะสำหรับอาชีพ Force Master และสำหรับคนที่ลงอาชีพอื่นนั้นอันนี้ผมก็ไม่ทราบรายละเอียดมากนะครับอันนี้ก็คือเป็นข้อแนะนำเฉยๆนะครับว่าสำหรับอาชีพอื่นนั้นที่ไม่มี skill หรือสถานะต้านทานที่ดีพอนะครับก็แนะนำให้ซื้อสุราเกาเหลียงไปใช้นะครับผมนะก็ลงทุนสักนิดหน่อยครับนะเอาขวดราคากลางๆก็ได้นะครับเช่น ยี่สิบห้า เหรียญเงินนะครับผมนะก็สามารถที่จะเอาชีวิตรอดจาก mushin ได้แล้วนะครับถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Menulocky นะครับสวัสดีครับ